คุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังนะครับไปติดตามในเรื่องราวที่น่าประทับใจนะครับของพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งพระองค์นะครับของประเทศไทยในราชวงศ์จักรีของเรานะครับนั่นคือในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่คุณผู้ฟังหลายๆคนผมเชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่ายังคงอยู่ในจิตใจของทุกๆคนนะครับในเรื่องราวที่พระองค์ท่านนั้นทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่เรียกว่านานาประการเพื่อประโยชน์สุขของพวกเราประสบกนิกรชาวไทยนะครับในวันนี้จะไปร่วมพูดคุยเรื่องราวนี้กันนะครับกับท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับตอนนี้อาจารย์ท่านอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์หลักแก้วครับ
ครับ สวัสดีครับคุณศิริชัยและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับพูดถึงเรื่องราวของความประทับใจนะครับแล้วก็เรื่องราวของสิ่งที่ยังคงติดตาแล้วก็ตรึงอยู่ในจิตใจของพวกเราทุกคนเนี่ยก็มีในเรื่องราวที่เป็นสิ่งที่หลายๆคนนั้นย้อนนึกกลับไปนะคิดถึงนะครับพระองค์ท่านสำหรับในหลวงรัชกาลที่9ด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ก็เรื่องเล่าของรัชกาลที่9เนี่ยเยอะแยะไงมีเรื่องราว
อืมครับ
ที่อาจารย์ก็ใช้เวลาเป็นหลายสิบปีมาก็ติดตามแล้วก็ได้ใช้ความรู้เล็กๆน้อยๆเนี่ยบรรยายคือ
ครับ
เล่ายังไงก็ไม่หมดพวกเราเล่ากันไม่ว่ากี่สิบกี่ร้อยคนก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นโค้งเล็กๆของวงกลมอะเข้าใจง่ายดี
ครับ ใช่ครับอืม
เพราะว่าพระองค์ท่านไม่ว่าจะเป็นโครงการ 4,000 กว่าโครงการหรือว่าศูนย์พัฒนาหรือมูลนิธิอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้ถ้ามาหล่อหลอมรวมกันเนี่ยก็คือเป็นความมหากรุณาของพระองค์ท่าน
อืม ครับ
ที่ใช้เวลา70พรรษา70ปีในการครองราชย์เนี่ย นะแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยที่ทำเพื่อประชาชนนะ
อืมครับ ใช่ครับ
เรื่องราวของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเรื่องราวมากมายนะพูดยังไงก็ไม่หมดอย่างที่บอกแล้วเอาละวันนี้เรามาเริ่มเรื่องคล้ายๆว่ารำลึกนึกถึงความหลังของพระองค์ท่านหน่อยนะ
ครับ ครับอืม
เดิมพันของเรา มีอยู่ครั้งหนึ่งหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชรู้จักนะ
ครับรู้จักครับอาจารย์
นายกรัฐมนตรี
ครับ
เคยกราบบังคมทูลถามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า พระเจ้าอยู่หัวเคยทรงเหนื่อยหรือท้อแท้บ้างหรือไม่
อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ก็มีพระราชกระแสตอบว่า ความจริงมันก็น่าท้อถอยหรอก บางเรื่องมันน่าท้อถอยแต่ว่าฉันท้อไม่ได้
อืม ครับ
เพราะเดิมพันของเรานั้นสูงเหลือเกิน
ครับ
เดิมพันของเราคือบ้านคือเมือง คือความสุขของคนไทย ทั่วประเทศ
อืม ครับ
เป็นไงศิริชัย
โอ้ลึกซึ้งนะครับอาจารย์ครับ
นี่เป็นความซาบซึ้งอันหนึ่งว่าเราท้อไม่ได้
ใช่ครับ
ก็จริงๆภาษาไทยไงท้อคือไม่แท้ไง
ครับ
ถ้าแท้ต้องไม่ท้อ
ไม่ท้อใช่ครับ
แต่พระองค์ท่านบอกว่าท้อไม่ได้เพราะเดิมพันของเราสูงเหลือเกิน
อืม
ท่านก็ยังบอกว่าเดิมพันฉันสูงเหลือเกินเดิมพันของฉันคือชาติคือบ้านคือเมือง
ครับ อืม
คือความสุขของคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
เป็นยังไง
โอ้
เอาแค่นี้ก็รู้แล้วว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาประเทศไทย
ครับ
70 ปีที่มีโครงการต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มีเศรษฐกิจพอเพียงหลักการตรงงานหรือว่าศูนย์พัฒนา
อืม
การศึกษาอะไรต่างๆเหล่านี้ทั่วประเทศ
ครับ
จะเห็นไหมว่าการที่พระองค์ท่านทำได้เนี่ยต้องมีเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้น
อืม
คือมีเจตนาลมอันแน่วแน่เหมือนพระพุทธเจ้า
ครับ
มีเจตนาแน่วแน่ที่จะโปรดเวไนยสัตว์ ตอนแรกจะไม่คิดจะโปรดแต่พอคิดได้ว่าคนที่มีธุลีในตาน้อยยังมีอยู่ก็เลยคิดจะโปรดเมื่อคิดจะโปรดก็ต้องเริ่มต้นจากใครก่อนปัญจวัคคีย์ไปเรื่อย
อืม
ไล่มาพระมหากษัตริย์แต่ละเมืองนักคิดนักปราชญ์จนไปเจอพระโมคคัลลาพระสารีบุตร
อืม ครับ
ในหลวงรัชกาลที่9ก็เหมือนกันคิดว่าในที่สุดเมื่อเห็นประชาชนยากจนอดอยากชาวเขาชาวเราชาวอะไรต่างๆเหล่านี้ปัญหาน้ำท่วมปัญหาความร้อนความแล้งอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม ครับ
เมื่อเจอปัญหาอย่างนี้จริงๆแล้วปัญหามันก็มีอย่างนี้มาตลอด อยู่ที่ว่าใครจะตั้งใจมีเจตนาที่จะช่วยเหลือประชาชนอยากจะทำจริงทำจัง
อืม ครับ
ในหลวงรัชกาลที่9ท่านก็เลยตั้งต้นว่าท้อไม่ได้
ครับ
เพราะเดิมพันสูงเหลือเกินเพราะเดิมพันคือบ้านคือเมือง
อืม ครับ
คือความสุขของคนไทยทั้งประเทศเนี่ยคนไทยควรเข้าใจไว้ด้วย
ครับ
ที่ท่านต่อสู้เนี่ยต่อสู้กับความยากจน
อืม
ครั้งหนึ่งมีเรื่องคอมมิวนิสต์ที่ท่านเข้าไปในป่าในดอยแถวทางภาคอีสานเนี่ยจำได้ไหม
ครับจำได้ครับอาจารย์
มีคนบอกว่าพระองค์ท่านไม่กลัวคอมมิวนิสต์หรอกกลัวว่าคนไทยจะอดอยาก
อืม อ๋อ
มากกว่า
ครับ
ฉันไม่กลัวเรื่องคอมมิวนิสต์ถ้าหากว่าคนไทยมีอยู่ดีกินดีคอมมิวนิสต์มันก็ไม่เกิดขึ้น
ครับ
เพราะคนไทยเราอยู่ดีกินดีนะหมายถึงว่าพออยู่พอกินได้ทั้งประเทศเนี่ยโอ้ศรีชัยอาจารย์ก็ว่าไม่มีปัญหาที่มีปัญหาทุกวันนี้เพราะว่า อยู่ไม่ดีกินไม่ดีมันก็เลยหลอกลวงกันไปเกิดวิตกกังวล เกิดศาสนาพุทธที่สอนเรื่องสติปัญญาก็ไม่เอาแล้วเอาแพะเอาผีเข้ามาเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
อืม ครับใช่ครับ
มันก็เลยเกิดวิปริตไปเรื่อยเพราะในหลวงเนี่ยใช้เวลา70ปีเนี่ยศรีชัยคิดดูเถอะว่าพระองค์ท่านเนี่ยมองไปตั้งแต่
อืม
ล่างขึ้นไปบนนะไม่ใช่มองบนลงล่างมองล่างเลยนะ
อืมครับใช่ครับ
ว่าชาวไร่ชาวนาจะอยู่กันยังไงชาวเขาจะอยู่กันไงจากฝิ่นเฮโรอีนก็กลายมาเป็นดอยคำดอยตุงดอยเต่าดอยอะไรเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
คนเราเนี่ยถ้าอยู่ดีกินดีมันก็ไม่มีปัญหาหรอกเพราะฉะนั้นอยู่ไม่ดีกินไม่ดีมันก็ต้องยอมอะบางคนขโมยไปปล้นไปจี้อย่างศรีชัยอาจสมมติมีปืนมีระเบิดไปจี้ไปปล้นได้ก็จริงแต่ถามจริงๆว่าศรีชัยอยากจะไปปล้นไปจี้เขาไหมล่ะ
อืม ครับ ไม่แล้วครับ
มันก็ไม่อยากเลยโดยสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ย
อืม อืม ใช่ครับ
มันไม่อยากหรอกทำชั่วเนี่ยจริงๆผิดศีล5ข้อเนี่ยไม่มีใครอยากทำหรอกจริงไหม
อืม อืมครับใช่ครับ
แต่เพราะว่าบางครั้งบางคราวเนี่ย
สถานการณ์มันบีบบังคับนะครับอาจารย์อืม
มันบีบคั้นบีบบังคับไง
ครับ
เหมือนองคุลิมาเนี่ยสันดานนิสัยท่านก็ไม่ได้เป็นคนชั่วช้าเร็วทราม
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โดนเอาครูบาอาจารย์สอนอย่างนู้นอย่างนี้นะหรือเยาวชนเราก็เหมือนกันถ้าถูกครูสอนไม่ดีพ่อแม่โปรแกรมไม่ดีมันก็ไปตามโปรแกรมพ่อแม่เขาโปรแกรม
อืม
พ่อแม่ ยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นครูเป็นยังไงลูกศิษย์ก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสังคมเราเนี่ยมันคำว่าสังคมเนี่ยต้องเข้าใจคือการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ครับ
ไม่ใช่สักแต่ว่าอยู่บ้านใครบ้านมัน
อืม
ถ้าบ้านใครบ้านมันมันก็เรียกปัจเจกไง
ครับ
ปัจเจกก็ตัวใครตัวมัน
อืมครับ
แต่มันตัวใครตัวมันไม่ได้
ครับ
ศรีชัยบอกว่าตัวใครตัวมันตอนนี้เขาสวมหน้ากากเราไม่สวมอ่ะ
ก็ไม่ได้นะครับ <chuckles> อืม
เห็นไหม มันเดือดร้อนชาวบ้านเขาไง
ใช่ครับ
ไอ้มึงไม่สวมเนี่ยแต่มึงเป็นโรคขึ้นมาเลยยุ่งเลยนะ
<chuckles> ครับ
ก็ดูสิบางทีจาก1เป็น2 2เป็น3 3เป็น4ใช่ไหม
อืมครับ
อย่างกลุ่มเดียวที่สมุทรสาครมันกระจายไว้
อืม
สังคมเดี๋ยวนี้สังคมมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
ครับ
ถ้าเมื่อก่อนเป็นมันก็ยังค่อยชั่วใช่ไหม
ครับ
เพราะอะไรอ้าวศรีชัยอยู่หนองมาว่ามันเป็นก็อยู่แถวนั้นเนี่ยมันไม่ได้กระจายเพราะมันไม่ได้ไปมาหาสู่เหมือนเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ออกไปไหน ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นที่นี่ปุ๊บอ้าวมึงตึกนั่งไปนู่นแล้วไอ้นี่ไปนี่ไปเชียงใหม่เชียงรายเอากลับไปสุไหงโกลกแล้วโอ้โหนี่มั่วกันใหญ่เลย
<chuckles> มันเดินทางสะดวกสบายง่ายมากขึ้นนะครับ
มันสะดวกสบายและอีกอย่างหนึ่งอ่ะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมไง
อืม ครับใช่ครับ
เอาง่ายๆพี่ชัยลองดูมดก็ได้มด
ครับ
ปลวกหรือว่าผึ้งเนี่ยมันก็เป็นสัตว์สังคม
อืมๆ ครับ
มันก็แบ่งหน้าที่กันทำงานเนี่ยศรีชัยจะไปแบกจับกลางจะไป ทอเสื้อผ้าเองจะไปตัดรองเท้าเองจะไปปลูกผักกินเองเลี้ยงปลากินเองได้ไหมล่ะมันไม่ได้
มันไม่ได้แหละครับทุกอย่างครับ
ชาวประมงก็ทำไปเรื่องปลา ชาวนาก็ทำเรื่องข้าวไปชาวสวนก็ปลูก
ผลไม้อืมครับ
ผลไม้มา นะเรารับราชการทำหน้าที่เรามีเงินเล็กน้อยเราก็ไปแบ่งปันไปซื้อของเขา
อืม
มันก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมวนเวียนกันต่างคนต่างทำหน้าที่
ครับ อืม
สมมติมันมีฮ่องเต้จีนนะเขาบอกว่า ห้ามปลูกผักกินเองห้ามเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเอง
ครับ
เขาบอกถ้าทำเองแล้วชาวบ้านเขาจะเอาของไปขายกับใคร
อื้อฮือครับ
เห็นไหม เห็นไหมท่านมองไกลเลยว่าไม่ใช่ไม่ทำไม่ใช่เราเป็นราชการเรามีเงินเราก็ไปซื้อเขาเขาก็จะเอาเงินไปใช้ต่อไงวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเรามองให้ไกลเวลาไปชาวบ้านเนี่ย ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านสอนว่าเวลาไปเจอชาวบ้านเขามีมะขามเทศมะเขืออะไรต่ออะไรขายตาม แบกระดินอย่าไปต่อเขา
อืม
นี่ไปซื้อข้าวโพดไปซื้อข้าวหลามซื้ออะไรอย่าไปต่อเขาเพราะชาวบ้านเนี่ยเขาเลือดตาแทบกระดินว่าจะมานั่งขายได้ใช่ไหม
ครับ อืมกว่าจะเก็บเกี่ยวมาได้นะครับ
ก็ไปซื้อแล้วเขาก็เอาเงินไปเขาก็ไปใช้เราก็ได้ไปกินของเขาหรืออะไรต่างๆหรือเอาเรามีอยู่มีกินก็ซื้อเยอะๆหน่อยมาแจกลูกน้อง
อืมครับ
เนี่ยสังคมมันก็คือการอยู่ร่วมกันเนี่ยอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยถ้าอ่านให้ดีแต่ไม่ได้ไปอ่านหนังสือเล่มไหนเลยอ่านภารกิจ พระราชกรณีของพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ
รับรองว่าได้ขึ้นสวรรค์เป็นๆเลยได้รู้ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเหนื่อยสายตัวแทบจะขาด
อืม ครับ
เพื่อใครเพื่อคนอื่นนี่คือจิตของโพธิสัตว์ คนทั่วไปยากที่จะทำ
อืม ครับ
แต่เราก็ต้องทำเพราะเป็นแนวทางพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์คือมีปัญญาแล้วก็มีเมตตาที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่น
ครับ
ไม่ว่าเป็นพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมหรือพระโพธิสัตว์ มาในสมัยโบราณที่เราเรียน10ทศชาติอ่ะ
ครับ
ทศชาดกอ่ะใช่ไหม
ครับ อืม
นั่นก็สิ่งต่างๆเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อจะให้เพื่อจะแบ่งปันเพื่อจะ ทดสอบบารมีของพระองค์ท่าน ว่าจะอดทนหรือว่าจะทำอะไรเพื่อประเทศชาติเพื่อคนอื่นแค่ไหนนะ
อืม ครับ
นี่ก็คือเป็นบทแรกที่เอามาฝากว่าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ท่านถามว่าเหนื่อยไหมท้อไหมพระองค์ท่านบอกไม่ท้อหรอกเพราะเดิมพันชั้นสูงนะ <laughs> สูงสุด
อืม อืม คือ
คือคนไทยความสุขของคนไทยทั้งประเทศแล้วเป็นไง
คนไทย ครับ
เอาลองหลับตานึกถึงไม่มีพระองค์ท่าน70 ปีที่แล้วเนี่ยสมมตินะมาปัจจุบันเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ คง
ใช่ไหม
แย่นะครับอาจารย์ครับ
เยอะแยะไปหมดเลยยากที่จะสาธยายเนี่ย
อืม ครับ
อาจารย์เคยบรรยายที่เรื่องของในหลวง แท้ๆเนี่ย
ครับ
6-7 ชั่วโมง10 ชั่วโมงนี้ยังได้นิดเดียวเองไม่ได้เยอะแยะอะไร
อืม ครับ
มานั่งนึกโอ้โหนี่แล้วพวกท่านแต่ละดอยแต่ละนั่นน่ะขึ้นนับเป็น10เป็นร้อยครั้งอ่ะกว่าจะได้โครงการหนึ่งใช่ไหมศิริชัย
อืม ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
ทีนี้ไปอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องพีระมิดในปี 2525 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
อืม ครับ
9 ได้พระราชทานสัมภาษณ์กับสื่อ ข่าวนิตยสารเนชั่นแนลเจีโอกราฟิกว่า
อืม ครับ
เคยมีผู้กล่าวไว้ว่าราชอาณาจักรนั้นเปรียบเสมือนพีระมิด
อืม
มีพระมหากษัตริย์อยู่บนยอด มีประชาชนอยู่ข้างล่าง
ครับ อืม
แต่สำหรับประเทศไทยแล้วดูเหมือนทุกอย่างจะตรงกันข้าม นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้าพเจ้าต้องปวดคอ และบริเวณไหล่อยู่เสมอ
อืม ครับ
เป็นไงเข้าใจไหมสิอาจารย์
อืม คือพระองค์ท่านจะแหงนมองทางด้านบน คือให้เห็นประชาชนเป็นหลัก ใช่ไหมครับอาจารย์
ท่านแบกรับไง
แบกรับอ๋อครับ
พีระมิดเนี่ยปกติแล้วเราดูพีระมิดก็คือ นะไอ้ยอดแหลมที่อยู่บน
ครับอืม
ไม่ว่าพระมหากษัตริย์หรือประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีหรือว่า
อืม
อะไรก็แล้วแต่ส่วนมากจะอยู่บน
ครับ
แต่ในหลวงรัชกาลที่ 9บอกว่า ประเทศไทยนั้นกลับกัน
อืม
นะมีพระมหากษัตริย์อยู่บนยอดปกติใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่สำหรับประเทศไทยแล้วดูเหมือนทุกอย่างจะตรงกันข้าม
อืมๆๆ
นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้าพเจ้าต้องปวดคอและบริเวณไหล่ก็หมายความว่าเอายอดแหลมลง
ครับ อ๋อ
ท่านเอาพระองค์ท่านเนี่ยเป็นยอดแหลมแต่ว่าเอาลง เอาฐานไว้ข้างบน
ครับ อืมอืมๆๆ
สาเหตุที่ไม่ได้พูดอย่างนั้นเพราะอะไรอ่ะ ดูประโยคนี้ก็แหละ
ครับ
ทุกอย่างตรงกันข้ามตรงกันข้ามแสดงว่าต้องเอาแหลมลง
<chuckles> ใช่ครับ
และอีกอย่างหนึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้าพเจ้าต้องปวดคอไง
อืม
แบกรับภาระไงคอปวด
ครับ
เหมือนจับกังเห็นไหมเวลาแบกของใช่ไหมปวดคอไหม
อ้อปวดคอนะครับอาจารย์
ปวดไหล่ไหม
ปวดไหล่ด้วยครับใช่ครับ
อาจารย์อาชีพเก่าคือจับกังเก่า
อืมครับ
ก็ปวดคอนะเมื่อก่อนนี้แบกอาหารถุงหนึ่งเท่าไหร่สลึงหนึ่ง25
เออ
ตังค์
ครับ
ถ้าแบกลำ50 ตังค์ แต่ถ้าเกิดแบกข้าวสารถุงกระสอบหนึ่งมัน100
อืม
โลเนี่ยได้บาทหนึ่ง
โอ้ครับ
ในสมัยก่อนเอาทุกอย่างเพราะว่ายากจนเนี่ยใช่ไหม
ครับครับอืม
เนี่ยในหลวงบอกว่าข้าพเจ้าต้องปวดคอและบริเวณไหล่อยู่เสมอเอาแค่นี้บางคนไม่เข้าใจไง
อืม
ถ้าคนเข้าใจอย่างอ้าวศรีชัยพออาจารย์พูดไปเข้าใจก็ต้องร้องอ๋อแหละ
เห็นภาพนะครับ
หมายเห็นภาพเลยท่าน ระดับนักปราชญ์ระดับนี้ท่านไม่จะไม่สาธยายเยอะเราต้องมีหน้าที่นะหน้าที่ที่
ครับ
หยิบเอาคำพูดพวกนี้มาแปล
อืม
งว่าอ๋อ การที่พระองค์ท่านจะมาสาธยายทุกอย่างเดี๋ยวกลายเป็น เรื่องราวดราม่ากันไปอีก
<chuckles> ครับ
ท่านพูดแค่นี้เราเข้าใจคนไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจ
อืมครับ
คนเข้าใจ ก็เลยในอย่างที่เราเข้าใจกัน
ครับ
ว่าพระองค์ท่านทรงแบกภาระของแผ่นดินไว้หมด
อืม
ทำไมกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นทำไมพระองค์ท่านจึงต้องสนใจอย่างน้ำท่วมที่หาดใหญ่
ครับ
นะ โทรพิมพ์ไปถามเจ้าหน้าที่ตีหนึ่งตีสองไอ้เจ้าหน้าที่ยังต่อว่าอีกดึกดึกดื่นดื่นไม่รู้จักนอนทำอะไรอยู่มาถามทำไม
อืม <chuckles> ครับอืม
ในหลวงก็บอกว่าถ้าอยากจะรู้ว่าน้ำมันลดอย่าง สุดท้ายเจ้าหน้าที่บอกลดแล้วในหลวงบอกก็แค่นั้นแหละ
อืม <chuckles> ครับ
คือลดแล้วพระองค์นั่นก็สบายใจอ่ะ
ครับ
ก็เห็นไหมว่าเวลาลูกอยู่ต่างประเทศอ่ะพ่อแม่อยู่ประเทศไทยอ่ะ
ครับ
พ่อแม่ห่วงลูกไหมถามหน่อย
โอ้ห่วงนะครับอาจารย์
ที่ไทยยังไม่มีลูกจะไม่รู้อาจารย์เคยไม่รู้
ครับ
มันก็เป็นห่วงไง
ครับ
ว่าจะกินจะนอนจะเจ็บจะป่วยบางทีลูกป่วยไม่เยอะพ่อแม่คิดไปอีก100แหละ
<chuckles> ใช่ครับ
อ้าวใช่ป่ะ
ครับ เป็นห่วงนะครับ
เนี่ยคนไม่เป็นพ่อแม่คนไม่รู้คนเนี่ยในหลวงท่านมีความรู้สึกว่าท่านเนี่ย
อืม
รักพวกเราเนี่ยเหมือนลูกจริงๆของท่านเราจึงเรียกท่านว่าพ่อหลวงแม่หลวงพ่อหลวงไง
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยคืออะไรคือพระพรหมของลูกคือพระอรหันต์ของลูก
อืม
เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านเนี่ยจึงทุ่มเทพระวรกายทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
นอกจากภารกิจประจำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรแจกประกาศ ปริญญาบัตรแล้วแจกกระบี่นักเรียนในร้อยแล้ว
อืม
ไปตามงานแขกบ้านแขกเมืองมาเนี่ย อันนั้นภารกิจส่วนหนึ่งนะอันนั้นก็งานรูทีนนะ
ครับ
งานประจำแต่งานที่ท่านยิ่งกว่าประจำเนี่ยก็คืองานพัฒนาช่วยเหลือดูแลทุกสุขประชาชนเนี่ยเหมือนกับรวมงานทุกอย่างมาไว้ที่พระองค์ท่านหมดเลย
อืม ครับ
แทนที่กระทรวงทบวงกรมต่างๆจะช่วยคิดนะ ท่านยังคิดได้เลยไม่ว่าจะเป็นถนนนู่นถนนที่มีวันหนึ่งที่จอมพลประภาสจารุเสถียร
ครับ
ครบ ปี14เลยไงครบ
ครับ
25 ปี
อืม
ก็จะของการครองราชย์ก็จะรูปปั้นนะสร้างรูปปั้นให้ท่านไงพระลูก
ครับ
ท่านไม่เอาเขาบอกไม่เอา แต่ยังไม่ตาย <laughs> ขอสร้างถนนดีกว่า
<chuckles> อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นถนนรัชดาภิเษกมาจนทุกวัน
อ๋อครับ
เห็นไหมล่ะเนี่ยก็เลยคิดคนอื่นอีตาลวยเนี่ย ที่เสด็จหัวหินไง
ครับ
แล้วนี้รถติดไง ก็คนก็มาช่วยติดลมไงในหลวงขับเนี่ย
ครับ
อีตาลวยนี่ก็เป็นชาวบ้านแถวหัวหินเนี่ยก็มาช่วยเข็น
อืม
ไปฮึบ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 จนกระทั่งรถขึ้นมาได้ในหลวงก็เสด็จลงมาอีตาลวยตกใจเอารถในหลวงด้วยว่ะก็เลยไปกราบพระบาท
อืม <chuckles> ครับ
ในหลวงรัชกาลที่9ก็ถามว่ามีอะไรไหมตรงนี้
อืม
มีความเป็นอยู่เป็นไงก็บอกว่าทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาปัญหาอย่างเดียวคือขาดจากบ้านเขามาหัวหินเนี่ยใกล้แต่เหมือนไกล
ครับ
ใกล้เหมือนไกลหมายความว่าไงรู้ไหมสิใช่คือข้าวของที่ผลิตผลทางการเกษตรได้เนี่ยกว่าจะมาหัวหินเนี่ย
อืม ครับ
ต้องเสียค่ารถแล้วถนนก็ไม่สะดวกเป็นถนนแบบขรุขระขรุขระขรุขระสมัยก่อนยังไม่ได้เป็นถนนแล้วคนเป็นถนนคนเดินนั่นแหละ
อืม ครับอืม
ใกล้ก็เหมือนไกลในหลวงบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะช่วยให้
อืม
ปรากฏหลังจากนั้นมาก็เอาตชด.ค่ายพระนเรศวรเนี่ยประมาณนั้นอยู่ที่หัวหินเนี่ย
ครับ
ก็เอาหินเอากรวดเอาลูกลังหลานลังเหลนลังอะไรมาช่วยโรยไว้ก่อน
<chuckles> ครับ
ไอ้ถนนสายนั้นก็คืออะไรรู้ไหม
ครับอาจารย์
ห้วยมงคลไง
อ๋อครับ
ที่มีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ๆจากหัวหินไปนั่นแหละเรียกว่าถนนห้วยมงคลเป็นถนนแรกถนนของพ่อแหละ
ครับ
ครั้งแรกเห็นไหม
อืม ครับ
พอท่านมองแป๊บเดียวปุ๊บคิดเลยว่าต้องช่วยละต้องทำละ
ครับ
ก็เหมือนกันเขาค้อที่อาจารย์เคยอยู่พระองค์ท่านเสด็จไปเปิดเขาค้อตอนนั้นเนี่ย
ครับ
นะพอพระองค์ท่านเสด็จไปก็มีตำหนักมีอะไรต่ออะไรกิจการอะไรต่างๆก็ดีขึ้นอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้ความสงบร่มเย็นเป็นสุขจากการสู้รบกันสมัยก่อนก็กลายเป็นมาทำมาค้าขายกลับมาต่อสู้กันในวิถีทางของประชาธิปไตยเลยผู้ที่ก่อการร้ายอะไรก็มอบตัวเข้ามาผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยในตอนนั้น
อืม ครับ
เนี่ยก็คือแปลงศัตรูให้เป็นมิตรความไม่ถูกต้องตามทำนองกองธรรมก็ทำให้ถูกต้องตามทำนองกองธรรม
ครับ
สิ่งไหนที่หย่อนท่านก็ไปทำให้มันดีขึ้น นะก็ไปเขาเรียกว่าบุกป่าฝ่าดินแดนของอเมริกาเขาเรียก
อืม
frontier ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
frontier ไม่ใช่รถกระบะนะก็คือหมายถึงว่าไปไหนก็
<chuckles>
เลาะไปทั่วไล่อินเดียแดงไปนะ
อืมๆ ครับ
แล้วก็ตั้ง การปกครองขึ้นมาเป็นสหรัฐอเมริกาไงสมัยก่อน
ครับอืม
ก็เรียกว่า frontier ทางพื้นดินแล้วก็ frontier ทางอวกาศ
อืม
อพอลโล 11 frontier ทาง knowledge ทางความรู้อะไรต่างๆแต่ในหลวงเนี่ยใช้วิธีแบบนี้แบบของท่านรัชกาลที่9เนี่ย
ครับ ครับ
มันจึงมีโครงการอะไรต่างๆมีความอยู่ดีกินดีกันอาจจะไม่ได้ 100% แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ลืมตาอ้าปากได้
อืม
นะถ้าไม่เชื่อไปถามผลพวงจากการพัฒนาที่พระองค์ท่านได้เข้าไป
ครับ
ทุกหัวระแหงของแผ่นดินไทยแทบทุกหัวระแหงเลย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบัดนี้ไม่มีพระองค์ท่านแล้วแต่เหมือนบัดนี้ไม่มีพระพุทธเจ้าแล้วจะมีอะไร
ครับมีคำสอนนะครับ
มีพระไตรปิฎกมีคำสอนของพระพุทธเจ้าพระเจ้าก่อนปรินิพพานบอกไม่ต้องตั้งหรอกศาสดา
ครับ
คำสอนของฉันก็เป็นศาสดาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่างในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยก็ไม่ต้องมีคำสอนแล้วสถานที่ต่างๆก็เป็นคำสอนอย่างดี
อืม อืม ครับ
หรือหลักการทรงงานของพระองค์ท่านก็เป็นคำสอนอย่างดี
อืม
หรือว่าศูนย์พัฒนาเพื่อการศึกษาอะไรต่างๆตามภูมิภาคต่างๆนั่นก็เป็นตัวอย่างเป็นตัวแทนของในหลวง
ครับ อืม ครับ
หรือว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเศรษฐกิจพอเพียงที่ท่านทำไว้เนี่ยแม้ทั้งเรื่องปลานิลเนี่ยใช่ไหม
ครับ ครับ
ท่านแปลงได้ไงอ่ะญี่ปุ่นให้มาไม่กี่ตัวท่านก็เอามาเลี้ยงเอามาขยายพันธุ์แปลงร่างกายเป็นปลานิลไปขยายไป
<chuckles> อืม
มีคนเขาคำนวณว่าน่าจะเป็นพันเป็นหมื่นล้านน่ะปัจจุบันเนี้ย
ครับ
ค่าของปลานะที่ขยายไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นไหมว่าทุกมิติ
อืม
ในหลวงรัชกาลที่9นั้นคิดทุกมิติเพื่อจะให้ประชาชนมีแต่ความสงบร่มเย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขทุกมิติเลยนะ
ครับ
วิชัยว่าไหม
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ทุกมิติก็คือไม่ว่าเรื่องการศึกษาท่านก็ตั้งมูลนิธิไปเพื่อให้การศึกษามันเจริญก้าวหน้า
อืม
หรือไม่บางคนเป็นโรคเรื้อนโรคอะไรต่างเนี่ยก็มีตั้งมูลนิธิขึ้นมา
ครับ
หรือว่าราชประชานุเคราะห์ราชประชาสมาสัยหรือมูลนิธิสายใจไทยพวกนักรบอะไรที่ไปรบมาแล้วขาขาดแขนขาดได้รับ บาดเจ็บมาก็มีมูลนิธิสายใจไทย
อืม
ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้
ครับ
ท่านไม่ได้ไปแทรกแซง หน้าที่ของกระทรวงอะไรต่างๆท่านเคยบอกว่าเสริมไงเสริม
อืม
ช่องว่างช่องโหว่มันต้องมีอยู่แล้วจริงป่ะ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ช่องโหว่ก็เหมือนกับทุกวันนี้ที่เรามีโควิด ที่ประสบความสำเร็จได้ก็กระทรวงสาธารณสุขเป็นหลัก
อืม
ในกระทรวงสาธารณสุขก็มีช่องโหว่ช่องโหว่ก็จะมีพวกจิตอาสาเกี่ยวกับไอ้พวกอสมใช่ไหม
ครับ
ที่เข้าไปดูแลเราถึงประสบความสำเร็จได้เร็วอ่ะต่างประเทศมันไม่มีไง
อืม ครับ
หรือจะมีเราไม่รู้แต่อสมเนี่ยคือเป็นประชาชนที่เข้าถึงเลยไง
อืมครับ
สมัยก่อนเนี่ยก็คือพวกอนามัยชุมชนใช่ไหม
ครับ
พวกที่ไปสุขศาลาอนามัยชุมชนที่ตั้งขึ้นมาอันนั้นเป็น first aid เลยคือเป็น
อืม
เริ่มแรกมาแค่นี้ก่อน
ครับ
ไม่ไหวแล้วถึงค่อยไปโรงพยาบาล
อืมครับ
ไม่ไหวแล้วจากโรงพยาบาลต่างจังหวัดก็เข้ากรุงเทพค่อยว่ากันไม่ใช่มีอะไรเข้ากรุงเทพหมดเลยนี่ตายเลย
อืม
ศิริราชเอ่ยรามาพระมงกุฎหรืออะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
จริงๆก็ต้องเริ่มจากตัวคนเหมือนซีชัยรถก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กจะไปให้ช่างเลยไหมไม่ใช่เราก็ต้องดูก่อน
มันก็ยังครับครับ
เฮ้ยแบตมันเสียหรือเปล่าว่าน้ำมันรั่วอะไรเราดูด้วยตัวเองด้วยตาเราก่อน
ครับ
ถ้าเรามันพอได้เราก็แก้ถ้าไม่ได้อ่ะ ก็ไปหาผู้เชี่ยวชาญไปหาช่างช่างไม่ไหวแล้วก็เอาโอ้โหจะต้องรถนี่จะต้อง
อืม
<laughs> โละแล้ว <laughs> จะว่ากันอีกที
ครับ
เพราะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวถึงของในหลวงที่เราเอามาฝากกันวันละนิดวันละหน่อยก็อยากจะให้รำลึกนึกถึงพระองค์ท่าน
ครับ
นะคนไทยที่เกิดทันก็คงไม่ลืมที่เกิดไม่ทันก็อาจจะไม่รู้ไม่เข้าใจ
อืม
เราก็มาตอกย้ำเน้นย้ำว่าสิ่งที่พระองค์ท่านทำอย่าลืมเป็นของดีที่เราควรเทิดควรนำมาปฏิบัติไม่ได้เก็บไว้ในตู้เหมือนพระไตรปิฎกเราต้องเอามาปฏิบัติ
ครับ ครับ
ทำใดก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำนะสิทธิชัย
อืม ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อาจารย์นำมาฝากกันนะครับเพื่อให้ทุกคนนั้นได้หวนรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ อันนี้เนี่ยเป็นการยกมาแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับยังมีอีกเยอะแยะยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่เชื่อว่ายังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจคนไทยทั้งประเทศนะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านพลตรี Lakkaew อมโรสถนะครับที่มาพูดคุยนะครับแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้เราได้ตามรับฟังกันนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดี